สวัสดีครับพี่น้องครับ คนละหิมครับ วันนี้คนละหิมกับมาหาปลาน้ำสงครามคือเก่าครับ มาทุ่มมองครับ มาคนเดียวครับหมู่ หมู่หาปลาในกันก็จักไปทางใดครับนำหากับบ่เห็นกัน ทุ่มคนเดียวนี่แหละมื้อนี้ครับ กัดลงไปแล้วครับ วงแรกกัดลงไปแล้วเนี่ยบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งกัดสิมา ถ่ายบัตรยามเลยแหละครับ ว่าสิได้บ่ พี่น้องครับติดตามคนละหิมไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับมื้อนี้มาหาปลาปันพี่ปันน้องเบิ่งครับ สิได้ยาม ให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าสิได้ปลาบ่ครับ ยามแล้วครับพี่น้องครับ มาคนเดียวครับมื้อนี้ หาหมู่ก็จักไปทางใดเบิดครับ ถือแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยพอหมู่ป่านะครับป่านี้ คือเก่าครับ สงสัยจะถือ หมู่ป่าขสะแงงแหละครับมื้อนี้ มีแต่ปลาสะแงงครับพี่น้อง ปลาสะแงงปลาขี้ลามครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยพอหมู่ปลาสะแงงอีหลีครับพี่น้องเอ้ย แกงใส่หน่อไม้ส้มครับปลาสะปลาสะแงงนี่ แซ่บพี่น้อง โอ้ย ถืออีหลีครับมื้อนี้ ปลาครับ มีปลาขี้ลามครับนี่ ถือหมูปลาสะแงงอีหลีครับพี่น้อง ส่วนหลายก็สิเป็นปลาสะแงงครับพี่น้องครับ ปลาขี้ลามครับ ปลาสะแงงครับพี่น้อง พันลุ่มๆเลยครับพี่น้องครับ เฮ้ย คือคักครับพี่น้องเอ้ย ปลาสะแงงครับ ปลาสะแงงกับปลาขาวขี้ลามครับ ถือคักถือคักครับ บาทนี่ เออครับมาปลดซอยเนี่ยผู้ใดก็ได้ ครับอุ้ย น้องเอ้ย ปลดบัวแล้วดอกครับ ว่านนี่ปลดบัวแล้ว ใช้เวลาดุนครับ ล้อมบาทแรกกับมานแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ปลาขนาดเลยครับ ถือหมูปลาขี้ลามถือหมูปลาสะแงงครับพี่น้อง บาทนี่ ลงบาทแรกครับพี่น้องเอ้ยหมานครับหมาน มีปลากดครับพี่น้อง โอ้ยมีแตะปลาครับพี่น้องครับ ลงบาทแรกหมานแล้วครับ ผลงานบาทแรกครับพี่น้องครับ ถือดงปลาสะแงงครับกับปลาขี้ลามครับ ถือหมูมัน เห็นไผ่มันขึ้นมาครับก็เลยตกใส่กัน พอได้อยู่ครับบาทแรกก็ได้ ติดตามครับ ว่านที่สองพี่น้องครับว่านต่อไปสิมานคือ บาทแรกบ่ ลงแล้วครับว่านที่สองครับ ใกล้ๆกันนะครับ ลงใกล้กัน ใส่หมูปลามัน ตุ้มกันอยู่นี่ครับ มาคนเดียวครับบ่มี ผู้ช่วยเลยครับ ถ่ายทำคนเดียวเลยครับพี่น้องเอ้ย ไล่ครับพี่น้อง ยามครับพี่น้องบาทสองครับ ยามก่อน ปลาก็ติดหลุดแล้วครับ มือนี้คือสิมานอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ปลาเก้งครับ เริ่มยามนะครับพี่น้อง <coughs> เริ่มยามอีก วานหนึ่งแล้วครับ วานนี้ครับ พอมีปลาติดอยู่ครับ ปลาขี้ลามครับ ลมครับพี่น้องเอ้ยลมแห้ง ทั้งไม้ทั้งป่าครับพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ป่า พันลุ่มครับพี่น้อง โอ้ยถือเป็นถือครับมือนี้ ปลาสะแงงพี่น้องเอ้ยบาด ถือหมูปลาสะแงงนะครับ ปลากระมังครับปลาปีทางนี้เอื้อนว่าปลาปีครับ ปลาปีตัวใหญ่ตัวนี้ ปลาสะแงงครับ ครับมื้อนี้ก็ พอแล้วครับพี่น้อง มันค่ำแล้วครับ ก็สิได้เมื่อครับ แต่สุดท้ายก็ ถ้าติดตามก็ให้ กดถือใจให้แน่เด้อพี่น้องเอ้ยกดติดตามให้แน่เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ช่องคนเลาะฮิมได้ทำคลิป ดีๆให้กับพี่น้องได้เบิ่งครับ ผลงานครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ